นะคะ นักประดาน้ำมาจากสว่างคุณธรรมชัยภูมิ มูลนิธิสว่างคุณธรรมชัยภูมิมาแล้วค่ะ นักประดาน้ำมาแล้ว ขอให้พบให้เจอเด้อวัดเอ้ย
ทีมบ้านเพิ่นที่กู้ไปกันเลย
นะคะ
ผู้ใด ผู้ใดบ่เอา มาพี่ บ่ตาเถียนเพิ่นมาให้เพิ่นตัดออกวันนี้ก็เลย
ต้องให้ผู้นั้น ต้องให้ผู้นั้นไปเคลียร์เพิ่น เพิ่นอยู่ว่าแก่
เอาแล้วคือบ่มาถามเขา
เหยียบรถเหยียบรถ
ทีมนักประดาน้ำมาจาก มูลนิธิสว่างคุณธรรมชัยภูมิมาถึงแล้ว
ไอ้พวกนั้นหูออกน่ะเมียตบ
หน่วยตบ
ว่า
ค่ะ โดรนมาแล้วค่ะ โดรน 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 นี่ค่ะ มาแล้ว ลงแล้วค่ะ ไปนำหาเห็นบ่น้อในป่าเนี่ยเนาะ
เบ็ด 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 มาเลยกู้
กู้ให้เหลือไว้เส้นเดียวตัวนั้น กู้เลย หม่องใดเส้นใดกู้ออกหมดเลย เดี๋ยวเขางม
กู้เบ็ดออกยัง
ยัง เนี่ย ยังนั่นน่ะบ่รู้ว่าไปที่เก่ง
เอาเรียนใดกู้ กู้เบ็ด ที่ตัวเนี่ย พวกที่ตัว
ค่าเบ็ดก่อแล้วไว้อยู่
เบิ่งผู้เดียวรู้หมดเลย
เนี่ยค่ะ โดรน
ลงใส่เบ็ดใส่ก้างนี่เดี๋ยวก็สิเป็น
เอิ้นเอา เอิ้นจังได๋ล่ะลูก
ถ้าว่าก่อต้นไม้แม่เนาะ
ให้หลังคนนึงนะช่วยกู้น่ะ
ถามมันก่อน มันกู้ยังจ่อย
บ่ พ่อจ่อยว่าบ่ทันกู้ ให้เพิ่นมาก่อน ค่อยสิดึงออกว่าซั่น
เพิ่นมาเลยนะ คนด้านหน้าน่ะ เอามาเลย
อันเบ็ดปลาข้าว บ่ เหลียก็บ่เห็น เหลีย 12 ศอกพุ้นเด้อ ยาวก็ของพ่อ โอ้ 14 ของพ่อ 12 ผู้ใด ผู้ใดที่ไปยาม ผู้ใดที่ไปยาม บอกว่าเราเก็บกินแล้วไปหานะ